สวัสดีครับ วันนี้ 8 เมษายน 2563 ครับ เนี่ยเห็นไหมคราวก่อนยังไม่ได้ฉาบวันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวสักพักก็น่าจะแห้งดี ข้างล่าง ข้างล่าง วานนี้ก็ได้ ข้างนอกนะ นี่ครับข้างนอก ด้านนอก ด้านข้างนิดหน่อย นะครับ ข้างนิดหน่อย ขอพักอีกก่อน พรุ่งนี้ไม่ได้เข้าอะครับคงจะเข้าอีก ครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ตอนไหน แต่ก็จะนัดกันอีก อันนี้ทำห้องน้ำก่อน ห้องน้ำชั้นล่างครับ2ห้อง ค่อนข้างที่จะมาตรฐาน ข้างบนก็2ห้องแต่ว่าเป็น อันนี้ด้านนอกครับด้านนอกห้องน้ำ นะครับ นี่ด้านหน้า เพิ่งฉาบเสร็จประมาณสัก บ่าย 3เนี่ยครับ ไม่ เนียนเท่าไหร่ ดูเหมือนใส่ทรายเข้าไปเยอะแตกแล้ว ค่อยว่ากัน ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็พอมองเห็นเป็นฉาบ อย่างน้อยก็ได้นะ ทีเนี้ยก็คงจะกระตุ้นให้ ช่างต้องรีบปูพื้นไม้นะครับพื้นไม้ที่ มันเป็น2ห้องยาว แล้วก็ปูพื้น กระเบื้อง เดี๋ยวขึ้นไปดูห้อง ชั้น2กัน อันนี้จะหลบมุม ประมาณเดือนแล้วครับกระเบื้องเขามาส่ง กระเบื้องขาดนะฮะกระเบื้องมาส่งก็ประมาณเดือนนึง รออีก น่าจะ 2-3 วันนะ 2-3 วัน 2-3 วันภาษาพื้นเมือง เขาบอกประมาณเดือน2เดือน 2-3 วัน แต่คราวนี้คงไม่ใช่เดือน2เดือนอย่างที่ว่าหรอกครับเพราะพ้นเมษาไปมันก็เป็นฤดูฝนแล้วเดี๋ยวฝนเข้า ต้องเร่งฮะเหลือแค่นี้ครับเหลือแค่2อย่างนี้หลักๆเหลือ ติดกระจกนะฮะเนี่ย ไอ้ที่เป็นช่องว่างตรงนี้จะติดกระจก นะครับ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ห้องบ้านนี้จะติดกระจก เต็มห้องนะฝั่งนี้ก็เต็มห้องนะติดกระจก ปูพื้นใน3 วันเสร็จเขาว่าแบบนี้นะ ถ้าได้ทำนะ3 วันเสร็จ วันนี้ก็ติดกระจกครับ กระจกก็ วัดแล้วก็ไปตัดผมว่าจะใช้เวลาไม่นานนะ เต็มที่ก็3 วันนะเสร็จกระจกนะครับ อันเนี้ยปูพื้นเนี่ย มันมี4 ห้องเอง เนี่ยมันมี4 ห้องแบบเนี้ย ก็ให้เวลาวันเดียวหรือ2 วันนะ ก็น่าจะเสร็จแล้ว นะครับ แล้วฉาบข้างในเขาบอกข้างในง่ายหน่อย เพราะว่าไม่มีนั่งร้านก็ได้ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ